เรามาเปิดกล่องยังชีพกันนะคะทุกคน แม่ส่งกล่องยังชีพมา เพิ่งมาถึง ส่งมาไกลเด้เนี่ย อะไรนะ อะไรเนาะ อืม อันนี้เป็น ใบเตยนะทุกคน แล้วก็ ใบ ลางจืด เอามาต้มต้มเป็นชา นี่ของโปรดน้ำปลาร้าเชฟไพฑูรย์ แล้วก็อีหยังนี่ มะม่วงกวน บักม่วงกวน แล้วก็ ปลาร้าบองแม่ดาว โอ้ย หน่อไม้หน่อไม้ อัดถุง หน่อไม้อัดถุง โอ้โห บักทั่วดิน ถั่วลิสงทุกคน ถั่วลิสงสด ได้ยินว่าเพิ่งจะ เอียงก่อนถอนกู้ เพิ่งจะถอนมา เพิ่งจะเก็บ เพิ่งจะ สองถุงป้าที่ส่งมาหลายแท้ อุ๊ย มะขาม อยากกินตำมะขามใส่ใส่บักกันเขือพอดี แล้วก็ หน่อไม้ เอาไว้ซุป แล้วก็โอ้ มัน มันปะมัน มันญี่ปุ่นบ่ เฮ้ยปลาแดกมีจังว่าสอง ของเจ๊พรอันหนึ่งปลาร้า บองมีสองอัน เยอะมากทุกคนค่ะ อืม บักหลายหนึ่ง ถั่วลิสง หน่อไม้ บักขาม ได้บักหลายหนึ่งขอบคุณค่ะ โทรหาแม่ก่อน